สวัสดีครับ มาพบกับผม Baiball caladium นะครับ วันนี้จะพามาส่องบอนสีนะครับมณีล้อมเพชรนะครับ วันนี้พอดีมีพี่นะครับเข้ามา F บอนสีเนาะแล้ว F แต่ตัวแบบโอ้โหหน้าเทพมากนะครับ ราคาแบ่งปันมากเนาะนะครับ สวยแบบสวยจัดจ้านมากเลยนะครับ ที่จริงว่าจะเลี้ยงเก็บไว้ตั้งแม่นะครับ ว่าจะคัด2 3มันจะมีทั้งหมด4ต้นที่ผมคัดว่าจะไว้ตั้งแม่เนาะด่างเทพๆสวยๆแต่ว่ามี พี่นะครับสนใจนะครับทักเข้ามาเนาะก็เลยแบ่งปันออกไป2ต้นนะครับพี่เขาเอา2ต้นไปเลยจะมาทำคลิปนะครับ ก่อนที่ จะไม่มีเขาอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะไม่มีเขาอยู่แล้วเนาะ2ต้นนี้คงต้องได้ส่งไปให้พี่เขาแล้วเนาะนี่ คือมณีล้อมเพชรแสนสวย2ต้นนี้นะครับเดี๋ยวหยิบต้นแรกขึ้นมาให้ดูก่อน นะครับ นี่อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะครับ สวยมากๆด่างจัดจ้านใส่แสงแบบนี้ แดดยามเย็นแบบนี้ไม่รู้จะเห็นชัดหรือเปล่า เดี๋ยวผมไปวางไว้ที่มุมต่ำก่อนอะนะครับ แดดส่องเยอะไปกว่ามองไม่เห็นเนาะนี่นะครับ ด่างจัดจ้านด่างสวยมากเลยนะครับมณีล้อมเพชรต้นนี้ มีเขาแบบว่าด่างกระจายนะครับ ด่างจัดจ้านเลย ดูแต่ละใบครับ ออกอมชมพูด่างกระจายออกแนววากิวครับ เรียกวากิวได้ไหมอะวากิวมันก็ต้องกระจายกว่านี้เนาะนะครับ อันนี้ถือว่าด่างจัดมากด่างสวยมากนะครับมณีล้อมเพชรนี่ด่างสวยๆเลยครับ ไปแล้วนะครับ มีเจ้าของแล้ว หลอดใหม่กำลังมาครับ หลอดใหม่กำลังมานะ เดี๋ยวต้องมารู้ว่าหลอดใหม่จะสวยแค่ไหนนะ นี่3ใบล่าสุดสวยมากเลยนะครับ นี่ใบนี้ก็สวยนะ แต่ว่าเข้มๆไปแล้วเพราะเขาเป็นใบเก่าเนาะนะครับมณีล้อมเพชรเป็นไม้ด่างแดงที่สวยมากๆ ช่วงหน้าร้อนนะครับ ช่วงหน้าร้อนเขาจะ แดงดีกว่านี้นะครับเขาจะออกแดงเลือดนกเลยนะครับ นี่แต่ว่าต้นนี้ก็สวยนะครับ ออกแดงอมชมพูนะครับ ด่างกระจายดีมากเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ พี่เขาเอฟไปเนาะ นี่ อึบ อึบนี่ไงครับ พามาส่องกันอ่ะส่องใส่แดดดูซิจะสวยไหม อันนี้ก็เป็นมณีล้อมเพชรอีกต้นหนึ่งนะครับ ที่พี่เขาเอฟไปเนาะอันนี้ก็ด่างสวย <laughs> ด่างสวยมากนะครับ นี่อันนี้ก็ด่างสวยมากๆเลยดูสิออก ด่างฮาร์ปด่างกระจายสวยแบบ สวยอ่ะสวยสุดเลยอ่ะนะครับ สวยสุดเลยแหมพี่เขาก็ ตาถึงอ่ะตาถึงของมากๆเลยนะครับ มองเห็นได้ไงต้นเล็กขนาดนี้นะครับ แต่ว่า พอพูดคุยกันเนาะ เหมือนเขาเรียกอะไรระบบเขานะครับ เหมือนจะโฟกัสรูปนี้ขึ้นให้นะครับ เป็นรูปโปรไฟล์หลักนะครับ มันก็เลย ก็เลยขึ้นโชว์หน้าวิดีโอพอดีทีนี้พี่เขาก็เลยทักเข้ามาถามอยากได้ต้นนี้นะครับ แต่ว่าก็สวยจริงครับ สวยจริงนะครับ AI ยังฉลาดเลยนะครับ นี่โชว์รูปนี้ขึ้นสวยมากๆมณีล้อมเพชรนะครับล้อมเพชรด่างเทพๆสวยๆแบบนี้นะครับ มีเจ้าของแล้วนะครับ โอ้ยสวยมากเสียดายอยู่นะครับ เพราะว่า ผ่าได้น้อยครับ ผ่าได้น้อยมากตัวด่างเทพๆที่จะได้เทพๆแบบนี้มา ที่ผมผ่ามาแทบไม่มีเผือกเลยนะ รอบนี้ไม่มีเผือก เพราะมณีล้อมเพชรนะ ผมซื้อมาด่างกลางๆครับ เพราะว่าด่างเทพสู้ไม่ไหว ด่างเทพราคาแรงมากสมัยนั้นนะครับ ตอนที่ผมซื้อมา วันที่2 มกรา ปี64เอ้ยไม่ใช่ปี65จำได้ปี65ตอนนั้นกระแส หน้าด่างเทพเขาขายกันอยู่ 19,000 ถึง 20,000นะครับมณีล้อมเพชรณตอนนั้นนะ นี่ผมจำได้เลย ผมได้มาต้นหนึ่ง4,000นะครับ ไม่ถูกนะครับ ไม่ถูกนะ ราคาแรงมากนะครับณตอนนั้น นี่สวยๆเลยนะครับมณีล้อมเพชร นี่อุตส่าห์ผ่าได้ด่างเทพมาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ บอกเลยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ นี่สวยๆครับ อ่ะมีเจ้าของละแบ่งกันไปครับ แบ่งพี่เข้าไป เดี๋ยวมาหลบมุมไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเข้ามาเก็บไปใส่ตะกร้ารอแพ็คส่งนะครับ เดี๋ยวพามาชมครับ เหล่าที่เหลือก็ยังมีสวยๆอยู่นะครับ ไม่ใช่ไม่สวยครับนี่ยังมีต้นนี้นะ นี่ครับสวยๆอันนี้ยังมีด่างครับนะครับ ด่างกระจายมา ช่วงนี้ฝนตก เขาจะหน้าดำๆเข้มๆหน่อย ช่วงนี้ด่างเขาจะไม่ค่อยออกแดงสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าด้วยที่ว่าตอนนี้ครับ <laughs> เข้าสู่หน้าฝนแล้วครับ วันนี้แดดแทบไม่ออกเลยนะ ฝนตกลำไรเขาเรียกไม่ใช่ลำไร <laughs> เขาเรียกว่าฝนตกอะไรปล่อยๆนะครับ วันนี้ฝนตกปล่อยๆทั้งวันเลยนะครับ เพิ่งมาหยุดช่วงบ่ายโมงบ่ายสองเนาะนะครับ นี่ยังมีอีกต้นหนึ่งนะครับไหนยังพอมีเหลืออยู่นะฮะอันนี้ออกแดงเลือดนกเลยใบนี้สวยมากนะครับมณีล้อมเพชร เป็นไม้กระแสยอดฮิตนะครับ กระแสยอดฮิตด้วยที่ว่าหนึ่งเป็นไม้แข็งแรง เป็นไม้แข็งแรง ใบแข็งก้านแข็ง เป็นไม้คอมแพคทรงเตี้ยนะครับ แล้วบอกเลย เลี้ยงนอกตู้ได้สบายครับ ไม้แห่งการสามารถเอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้ครับ นี่มาดูตัวแผงเขียวกันบ้างครับ แผงเขียวต้นนี้ เป็นยังไงบ้างนะ หลอดไม้มาโอ้โห นี่ครับ แผงเขียวก็แรงนะ สมัยนั้นนะครับ พวกหน้าแดงหน้าเทพๆเขาขายกันหมื่นปลายถึง20,000เนาะต้นนี้อยู่ที่หลักพันปลายถึงหลักหมื่นนิดๆครับ ตัวแผงเขียวเนาะตอนนี้ผมเอฟกำลังไม่ใช่กำลังสิตอนนั้นที่เอฟเข้ามาต้นแรกเนาะที่ผมตามราคาอยู่ ตอนนั้นก็แรงครับทุกวันนี้แล้วราคาน่ารักละหลักร้อยครับ หลักร้อย ไม่ได้แพงอะไรมากละนี่ก็ ด่างชมพูสวยเลยเป็นแผงเขียวด่างชมพูสวยเพราะว่าเป็นไม้ตัวหนึ่งที่แข็งแรงครับ แต่ว่าเขาจะไม่มีชื่อเนาะเพราะว่าเจ้าของสิทธิ์ไม่ได้เอาไปจดชื่อนะครับก็ตีเป็นมณีล้อมเพชรแผงเขียวไปหนู ส่วนต้นอยู่ด้านในมุมโน้นสุดไกลๆโอ้ออกชมพูสวยมากเลยครับไม่รู้จะเอื้อมถึงไหมอ่ะเดี๋ยวผมส่องกล้องเข้าไปใกล้ๆนี่อีกต้นหนึ่งต้นนี้สวยๆดูใบล่าสุดเขาสวยมากๆเลยชมพูจ๋าเลยโอ้ย ไกลเกินครับจะล้ม นี่มณีล้อมเพชร มีหลายอยู่นะมีหลายตหลายต้นอยู่นะครับด่างสวยๆนะครับนี่ ราคาก็ปล่อยน่ารักครับทักทายกันเข้ามาได้เนาะนะครับยังมีแบ่งปันอยู่หรือว่าใครจะเอาเป็นแบบสายลุ้นนะครับด่างกระปิดกระปอยก็มีนะครับ ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากครับต้นใหญ่ไซส์โตเลยนะครับใครสนใจทักทายกันเข้ามาได้ครับพี่เอาไปอัพกระถางแบบ กระถางขึ้นกระถาง10ได้เลยนี่อย่างมณีล้อมเพชรต้นนี้เนาะ แต่จะเป็นตัว ด่างกระปิดกระปอยเป็นสายลุ้นนะครับนี่อย่างนี้ครับ นี่ต้นใหญ่ ใส่กระถาง10นะครับอันนี้ผมก็แบ่งปันที่350นะ ราคาน่ารักครับแบ่งปันสายลุ้นไปอันนี้ใครสนใจทักทายกันเข้ามาได้ มณีล้อมเพชรนะครับต้นใหญ่ก็มีนะครับราคาน่ารัก ค่ะใครสนใจเนาะ ต้นใหญ่ไซส์โตนะครับถ้าบางแก้วก็ยังมีนะอันนี้ต้นละ160 บาทครับ ต้นใหญ่ไซส์โตเลยผมใส่ ให้ดูทุกคลิปแล้วล่ะนะครับรู้สึกว่าธาตุบางแก้วจะโปรโมทบ่อยเหมือนกันนะครับแต่ก็ยังมีเยอะอยู่นะครับเพราะเป็นคนชอบธาตุบางแก้วเยอะสุดคือธาตุบางแก้วเลย นะครับสนใจทักทายกันเข้ามาได้นะครับมีไม้หลากหลายชนิดให้ชมเลยครับนี่เดี๋ยวพามาส่อง เราไม้ด่างเทพๆกันหน่อยอันนี้จะเป็น เราเด็กๆหลวงตาเมืองนะครับอันนี้เป็นหลวงตาเมืองนะ นี่อันนี้ไม่ค่อยด่างให้ด่างกลางๆครับ นี่ด่างไม่จัดจ้านเท่าไหร่ด่างเทพๆซื้อไม่ไหวตอนนั้นมันแพงโพดนะครับมันแพงโพดนะครับไม่ซื้อไม่ไหวสู้ราคาเขาไม่ไหวครับ ต้นนี้ก็จะเป็นน้ำเมืองนนท์ครับด่างจัดจ้านก็เก็บไว้ครับตัวด่างดีๆกลางๆน้อยๆอย่างเงี้ยปล่อยไปเกือบหมดแล้วครับแทบไม่เหลือแล้ว อันนี้ก็เป็น เก้าทับนะครับด่างเทพเทพเกินนะครับ เทพเทพเกินหน้าเกินตาอันนี้ก็เป็นศิรานักปราชญ์นะครับก็ด่างเทพเทพสวยๆนะอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นชมพูทวีปนะครับสวยมากๆเลย นะครับได้แดดดีๆบอกเลยว่าโอ้โหแดงแปรดนี่ ครับชมพูทวีปสวยนะเป็นไม้ป้ายสวยอีกตัวหนึ่งเลยอับสรนี่ผมแทบไม่เหลือนะต้นอับสรเนี่ย เป็นไม้ที่ทุกคนถามหามากมีแต่คนทักทายเข้ามานะครับผมเหลือแค่นี้แหละนะครับที่เหลือก็น่าจะยัง ผ่ายังไม่งอกยังไม่ได้บ้างเนาะนะครับ มันค่อนข้าง มีน้อยครับผมก็มีแค่2ต้นก็ผ่าไป ไม่รู้ว่างอกมาบ้างหรือยังนู่นอีกต้นหนึ่งอับสรอยู่ต้นหนึ่งมันอยู่หลายที่ครับ เห็นอยู่หลายมุมอยู่นะเห็นอยู่หลายตู้นะครับไม่รู้อยู่ตู้ไหนกันบ้าง บางทีผมก็รวมไว้ครับนี่เดี๋ยวให้ดูมุมด้านใน คลิปก่อนผมก็น่าจะให้ดูแล้วล่ะนี่เห็นไหม กระถางไม่มี <laughs> ก็รวมไม่รู้ว่าอับสรกับพรหมพิมานแล้วธาตุบางแก้วเนาะทั้งแก้วเขียวแก้วชมพูอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นไหมผมก็รวมกันไว้บางที กระถางไม่พออย่างเงี้ยผมก็ต้องรวมกันไว้ก่อนนะครับกระถางหมดนะช่วงนึง ก็เลยรวมกันไว้ นี่ก็พรเจ้าสัวนะเนี่ย ด่างสวยเชียวนะครับนี่พรเจ้าสัวด่างจัดจ้านนะครับเป็นไม้สวยอีกตัวหนึ่งเลยแหละนะครับพรเจ้าสัว อันนี้ก็จะเป็นมณีนะครับมณีจันทร์ ด่างจัดจ้านนะครับด่างจัดจ้านในย่านนี้พูดง่ายๆว่าตู้นี้แทบจะเป็นตู้ไม้โปรดผมแหละนะครับวันนี้ผมมาอัปเดตนะครับ มณีล้อมเพชรแสนสวยเสียดายครับเลยมาอัปเดตปกติผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปตอนเย็นนะ <laughs> จะถ่ายแต่ช่วงเช้าๆครับอากาศเย็นๆหน่อยนะครับ ก็เลยอ่ะ น้องเขาจะไม่อยู่ด้วยแล้วก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูมณีล้อมเพชรเนาะสวยๆนะครับ นี่ต้นเล็กๆน่ารักก็มีนะครับมีไม้หลากหลายนะใครสนใจยังไงก็ ทักทายเข้ามาสอบถามได้ครับมีหลากหลายสายพันธุ์นะครับนี่ก็ปีมะโรงนะครับ ไม้ชื่อดีนี่ก็เจ้าปอแก้วนะนี่ต้นใหญ่ๆบิ๊กๆเลย นะครับ แล้วก็พรหมพิมานพรหมพิมานน่าจะเล่าให้ฟังแล้วเนาะใช่ไหม คือพรหมพิมานนี่ใครผ่าออกมาแล้วมันไม่ป้ายเนาะอย่าไปทิ้งนะครับปลูกไว้ครับ9 ใน 10 ต้นน่ะคือไม่ป้ายครับปลูกมาป้ายมาหมดทุกต้นเลยเห็นไหม ป้ายเยอะทุกต้นเลยนะแทบจะไม่มีหลุดนางฟ้าเลยรอบนี้นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับผมเชื่อนึกว่าจะหลุดหมดเลยนะแต่พอปลูกไปว่ะ มันกลับมานี่นะครับ แทบไม่มีเลย แสดงว่าผมผ่าดีอยู่น่าจะผ่าได้มาตรฐานอยู่นะ แต่ว่าเกิดดีใช้ได้เลยครับ <coughs> ประมาณนี้ หากใครสนใจไม้ต้นอะไรสามารถทักทายเข้ามาทางเพจนะครับหรือว่าทางไลน์นะครับเข้ามาหรือว่าโทรมาสอบถามกันได้นะครับกับทางสวน Baiball caladium ครับมีไม้เลือกชมหลากหลายชนิดครับ ชอบโทนไหนแนวไหนหรือไม้ชอบไม้เก่าไม้โบราณผมก็มีแบ่งนะครับชินปัญชงชินปัญชรนะครับศิลาเพชรลาหูอมจันทร์อะไรอย่างนี้นะครับสีกาญจนานะยกตัวอย่างเป็นต้นเนาะ หรือชอบทรงไม้ใบไผ่ใบยาวผมก็มีนะไม้13ตัวเทพปี63 64 65พอมีครับถ้าปีใหม่ๆนี่อาจจะ ยังไม่ทันมีเนาะเพราะสู้ราคาเขาไม่ไหวครับ ราคาไปไกลเกินนะครับ นี่อันนี้ก็เป็นเกาะเกร็ด นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูก่อนถ้ามีเวลาผมจะมาทำคลิป แยกเกาะเกร็ดให้ชมเนาะผมว่าจะทำเป็นคลิปแยกเกาะเกร็ดเลยนะไม่รู้ว่าหัวเขาใหญ่แค่ไหนแต่ว่ามีหน่อออกมาเพิ่มอีกแล้วเนี่ย ต้องแยกแล้วครับ เพราะว่าไม่แยกไม่ได้เนี่ยเขาออกให้เขาออกหน่อเองแล้วมันเผือกอีกแล้วเนี่ย เห็นไหมเผือกสองหน่อละ อันนี้โอเคอยู่เผือกมาใบแรกตอน ใบใหม่มาไม่เผือก มันด่างจัดโพดอะไม้แยกหน่อของผมมันด่างเสถียรอยู่แล้ว แยกหน่อออกมาทียิ่งด่างจัดยิ่งไปกันใหญ่เลยนี่แหละข้อดีของไม้แยกหน่อ มันด่างดีด่างเทพ ด่างเกินนะครับนี่ ต้นนี้หน่อไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ต้นนี้หน่อดกเกินนี่หน่อดกมากๆเลย เดี๋ยวต้องทำการแยกหน่อแล้วครับเดี๋ยว พรุ่งนี้มาทำคลิปรีวิวแยกหน่อให้ชมนะเดี๋ยวพรุ่งนี้รอติดตามชมกันได้นะครับฝากติดตามกันด้วยนะฝากติดตาม ช่อง Baiball กันด้วยนะครับ Baiball caladium นะครับนี่ก็เกล็ดสวยๆเลย อันนี้ก็เรา เด็กๆมณีล้อมเพชรพามาส่องอีกสักรอบนะครับเนี่ยปล่อยให้ลงหัวเต็มที่เลยครับไม่ สนความป้ายความสวยอะไรเขาแล้วเพราะว่าจะเน้นทำจำนวนขยายพันธุ์ครับนี่ นะครับก็สวยๆแหละสวยแหละแต่ว่าจะเล่นล้มจอมไปอันนี้ก็หน่อเขาอันนี้ ก็ไม่ได้แยกออกมาไม่ได้ซีเรียสครับก็ เดี๋ยว ต้องการให้หัวเขาแบบ คายน้ำเนาะเดี๋ยวเพื่อป้องกันหัวเน่าด้วยนะครับก็ปล่อยเขาไปนะครับ ทิ้งใบไปแล้วค่อยแยกหน่ออีกทีนึงนะครับอันนี้ก็เจ้าปอแก้วเห็นไหมสวยไหมโตมาสวยมากๆเลยชมพูป้ายสวยมากแต่ว่าเขาจะโทรมๆหน่อยแล้วครับเพราะผมออกมาทิ้งไว้นอกตู้แต่ใครอยากดูต้นฟอร์มสวยๆเดี๋ยว ถ้าผมไม่ลืมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปในคลิปวิดีโอไว้ให้ดูนะครับผมถ่ายไว้อยู่ตอนเขาฟอร์มสวยๆอันนี้ก็เจ้าปอแก้วตอนฟอร์มสวยนะ สวยๆเลยนะครับนี่ลองมา นี่ใบดก ด่าง สวยๆมา นี่ก็อาจจะโทรมๆหน่อยครับลูกดกมีลูกทุกต้น เห็นไหมบางต้นก็อาจจะไม่มี บางต้นก็ลูกสวยบางต้นก็ลูกไม่สวยบ้างสวยบ้างไม่สวยบ้างครับปะปนกันไป แต่มีหลากหลายเนาะนะครับมีหลากหลาย <coughs> มาถ่ายคลิปประมาณนี้ละกันนะครับพามาอัปเดตเนาะพามาอัปเดตสวน Baiball caladium ครับเล็กๆน้อยๆนะครับ เดี๋ยวฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสวน Baiball caladium กันด้วยนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปหน้านะครับคลิปหน้าอาจจะเป็น เกาะเกร็ดแยกหน่อเนาะ อาจจะเป็นเกาะเกร็ดแยกหน่อนะครับคลิปหน้าเนาะยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยว ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ